นี่ครับวันนี้มี สว่าน เลื่อยนะครับเลื่อยแบตนะครับ20 โวลต์นะครับนี่ ยี่ห้อนี้เลย จะมาลองตัดต้นยางล้มให้ดูนะครับ ว่า จะขนาดไหนนะครับอันนี้ก็ประมาณ7 นิ้วนะครับ เดี๋ยว ลองเลย เรียบร้อย นี่ครับหน้าตัดใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ นี่ หน้าไม้ใหญ่อยู่เหมือนกัน อันนี้มีดบาร์ก็ตัดมาแล้วนะครับ <laughs> ก็แข็ง ความแรงก็ใช้ได้นะครับ ยี่ห้อนี้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ